หลังจากปิดหีบนับคะแนนไปเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตลอด สิบ วันที่ผ่านมาต้องยอมรับค่ะ มีความเคลื่อนไหวจากทั้งภาคประชาชน ภาคประชาสังคมต่างๆหลายกลุ่มนะคะ นิสิตนักศึกษาคนรุ่นใหม่ก็ออกมาทักท้วง ตั้งคำถามมากมาย โดยเฉพาะความโปร่งใสเกี่ยวกับการเลือกตั้ง นี่อาจจะเป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงภาพการถกเถียงแลกเปลี่ยนกันในสังคมประชาธิปไตย และต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกเสียงด้วย ติดตามในขยายเสียงเปลี่ยนเมืองกับคุณวิภาพรวัฒนวิทย์ค่ะ
ผลลัพธ์สุดท้ายของการเลือกตั้งรอบนี้ยังมีหลายจุดที่ต้องลุ้นกันต่อนะคะแต่ว่าระหว่างทางก็เห็นความเคลื่อนไหวของภาคประชาชนที่หลายคนเชื่อว่านี่เป็นโอกาสสำคัญในการสร้างวัฒนธรรมการตรวจสอบตามวิถีปกติของระบบประชาธิปไตยค่ะเราเห็นความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนรุ่นใหม่นิสิตนักศึกษาที่ตอนนี้ติดตามการเมืองแบบไม่กระพริบตานะคะอย่างกรณีล่าสุดที่กกต.ออกมาแสดงมติว่ามีมติให้นับคะแนนใหม่แปดแห่งให้ออกเสียงใหม่อีกสี่แห่งก็ไม่ใช่มติที่มาเองแบบธรรมดาธรรมดาเหล่านี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็เกิดขึ้นจากการจับตาของภาคประชาชนเกิดขึ้นจากความเคลื่อนไหวนะคะเป็นผลจากการตื่นตัวของภาคประชาชนที่ช่วยกันรักษาสิทธิ์ของตัวเองค่ะกว่าสิบวันที่ผ่านมาเราเห็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ออกมาเคลื่อนไหวในนามนิสิตนักศึกษาออกมาเรียกร้องในนามสมาคมและองค์กรต่างๆผ่านสื่อออนไลน์นะคะทั้ง Facebook Fanpage ขององค์การนักศึกษา สภานักศึกษาสภานิสิตสโมสรนิสิตหลายสถาบันทั่วประเทศก็โพสต์จุดยืนเหมือนกันคือให้นับคะแนนเลือกตั้งใหม่และให้กกต.แสดงความโปร่งใสของการเลือกตั้งรอบนี้ รวมถึงมีตัวแทนนิสิตนักศึกษารวมเจ็ดคนจากหลายมหาวิทยาลัยทั้งกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมกลุ่มเสรีเกษตรศาสตร์สโมสรนิสิตคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกลุ่มนิติซ้ายมหาวิทยาลัยเชียงใหม่พร้อมกับทนายความเข้ายื่นฟ้องศาลปกครองกลางกรณีกกต.จะทำบัตรเลือกตั้งที่มีบาร์โค้ดมี คิว อาร์ โค้ด ทำให้สามารถตรวจสอบย้อนกลับไปถึงตัวตนผู้ใช้สิทธิ์ลงคะแนนได้ซึ่งเรื่องนี้กลุ่มนิสิตบอกขัดต่อการลงคะแนนโดยลับและละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพของประชาชนค่ะ ปรากฏการณ์ครั้งนี้ด้านหนึ่งแสดงให้เห็นถึง ดี เอ็น เอ ของการเป็นสังคมประชาธิปไตยที่เราทุกคนมีสิทธิ์เห็นต่างและลุกขึ้นมาเปิดบทสนทนาเพื่อสร้างการถกเถียงในสังคมได้นะคะและให้นำไปสู่ขั้นตอนการตรวจสอบที่สามารถเปิดเผยข้อเท็จจริงเป็นที่ยอมรับต่อสาธารณชนค่ะ
ความสำคัญของการเลือกตั้งอ่ะจริงๆไม่ว่าจะครั้งไหนๆมันสำคัญหมดแหละครับเพราะว่าไม่ว่าประเทศจะเดินไปในทิศทางไหนอะครับมันก็คือมาจากเสียงของพวกเรามาจากมือของพวกเราที่ไปกาในคูหาคือในทุกๆกระบวนการที่เป็นการเลือกตั้งอะครับมันก็ต้องมาจากความโปร่งใสนะครับมาจากความถูกต้องเราทุกคนเนาะเครือข่ายนักศึกษาทุกคนผมมั่นใจสภานักศึกษาทุกมหาวิทยาลัยพวกเราถูกปลูกฝังเรื่องของความโปร่งใสความถูกต้องอยู่แล้วนะครับแล้วพอมันเกิดความผิดปกติที่เกิดขึ้นในบางเขตนะครับเราสภานักศึกษาทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับก็เลยออกมา แสดงจุดยืนนะครับแสดงเจตจำนงที่ชัดเจนว่าเราทุกคนนะครับไม่สนับสนุนความไม่โปร่งใสใน process ต่างๆนะครับความไม่ถูกต้องใน process ต่างๆหรือความไม่ชัดเจนในกระบวนการการทำงานต่างๆเราสนับสนุนการนับใหม่ในเขตเลือกตั้งที่มีการเรียกร้องนะครับ มีการตั้งข้อสังเกตหรือมีการตั้งข้อสงสัยที่ยังไม่สามารถหาคำตอบได้นะครับอันนี้เราก็เรียกร้องให้มีการนับใหม่เพื่อเป็นการตอบคำถามกับประชาชนแล้วก็เพื่อสร้างความโปร่งใสสร้างความสบายใจแล้วก็สร้างความศรัทธาให้กับประชาชน
ผมคิดว่าเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจที่มีคนรุ่นใหม่สนใจปัญหาเรื่องของสังคมเรื่องของบ้านเมือง เอ่อการที่คนรุ่นใหม่สนใจปัญหาเรื่องของสังคมเรื่องของการเมืองอันนี้มันเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะจะนำไปสู่การสร้างสังคมที่เป็นประชาธิปไตยตอนนี้พอ มันมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นเขาไม่นิ่งเฉยเขาเป็น active citizen หรือเป็นพลเมืองเข้มแข็งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญวัฒนธรรมทางการเมืองแบบประชาธิปไตยก็คือวัฒนธรรมที่มันเปิดเผยเปิดให้มีการถกเถียงอย่างมีเหตุมีผลซึ่งกันและกันแล้วค่อยๆหาสรุปผมคิดว่าคนรุ่นหลังก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เราเห็นเมื่อไม่กี่ปีมาเนี้ยนะครับเริ่มเริ่มเห็นมาตั้งแต่หลัง สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาคนรุ่นใหม่เริ่มตื่นตัวและปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มีกระแสของคนรุ่นใหม่ที่เติบโตขึ้นมาผมคิดว่าน่าสนใจนะเนี่ยก่อให้เกิดอันนี้เป็นวัฒนธรรมประชาธิปไตยประทับใจจะเบ่งบาน สังคมไทยยังมีความหวังอยู่สำหรับคนรุ่นใหม่และเวลาก็ขึ้นอยู่กับคนเหล่านี้ กับคนรุ่นใหม่
อาจารย์พรอมรินทร์ย้ำว่าเรามีความหวังในสังคมประชาธิปไตยค่ะตราบใดที่เรายังคงเปิดพื้นที่ให้แลกเปลี่ยนถกเถียงกันได้อย่างสร้างสรรค์นะคะถ้าเราดูสัดส่วนของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจะพบว่ากลุ่ม Gen Y มากที่สุดสำหรับรอบนี้ค่ะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็น Gen X Baby Boomer และ Gen Z ก็จริงนะคะ แม้ว่ารอบนี้เราจะเห็นการตื่นตัวของคนรุ่นใหม่มากแต่ต้องย้ำว่าไม่ว่าคนรุ่นไหนเรื่องการเห็นต่างและการออกมาแสดงถึงทัศนะความเห็นต่างเป็นเรื่องปกติธรรมดาของสังคมประชาธิปไตยค่ะคุณเจษฎาคุณวันวิสาคะรอบนี้เราเห็นพลังของประชาชนแล้วก็จากเท่าที่คุยกับภาคประชาชนนักวิชาการหลายคนบอกความหวังของประชาธิปไตยไทยที่จะเบ่งบานก็หวังได้มากที่สุดกับพลังของประชาชนตอนนี้ค่ะแล้วก็ให้ประชาชนไปตรวจสอบองค์กรที่มีบทบาทหน้าที่ในการรับผิดชอบจัดการเลือกตั้งอีกทีค่ะ
ค่ะมีคนทักท้วงเยอะถามเยอะแต่ว่ากกต.อาจจะยังตอบไม่ชัดเท่าไหร่
ใช่ค่ะหลายคนบอกตอบไม่ชัดอันนี้แหละอาจจะต้องคิดกันใหม่เรื่องการมีส่วนร่วมของกกต.จากภาคประชาชนค่ะ
ขอบคุณคุณวิภาพรค่ะ
ขอบคุณครับ